เรารู้แล้วนะอาร์คไปปึ๊บ เคาะไปเคาะไป อัดเนี่ยมันได้เงี้ย อาร์คแล้วก็รักษาระยะให้ได้เงี้ย ถ้าสูงไปสูงไปไงครับดับ ถ้าใกล้ติด ถ้าสูงไปมันก็ดับ เข้าใจไหมถ้าเราเดินช้าไปเป็นงี้ครับเป็นงี้ดู ถ้าเดินช้าไปเป็นงี้อาร์คไปเคาะ อาร์คไปช้าไปงี้ สูงช้าไปดับแล้วมีควันเยอะนี่ควันเยอะ อย่างนี้ไม่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง นะครับ ดังนั้น เดินเร็วไปที่ที่เป็นนะครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับเร็วไปอย่างนี้ครับหน้ากากปิดอาร์คไป เดินเร็วมากอาร์คไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเดินเร็วไป คือแนวแนวจะเล็ก แนวเชื่อมเล็กแล้วเวลาเคาะหรืออะไรเนี่ยมันจะเกิดแนวแบบการหลอมละลายแบบแบบติดบ้างไม่ติดบ้าง เข้าใจไหมครับ ดังนั้นที่ดีที่เหมาะสมอ่ะเดี๋ยวดู ครูจะควบคุมดูแสงนะครับควบคุม control ให้ได้ ว่าเป็นแบบไหนสีเป็นแบบไหน ระยะประมาณไหนโอเคนะครับเอาดู ตั้งท่าได้นะครับ หน้ากากปิดไปอาไปอย่างนี้ครับ อยู่ที่เคลื่อนมา เคลื่อนมา เคลื่อนมา ระยะห่างได้ครับ ความเร็ว นี่ครับความเร็วประมาณนี้ เรื่อย จนจนลวดเชื่อม หมดหรือพอได้ประมาณนี้ แล้วก็ยก ลวดเชื่อมนี้ แล้วก็ยก มันจะหมด เดี๋ยวเราก็ต่อต่อใหม่ได้แล้วก็เปลี่ยนเอาลวดใหม่ แล้วก็มาเคาะตรงนี้ คีมจับ จับไปแล้วก็ยกหน่อย นะครับแล้วก็คลิกคลิกตรงนี้ โอเคไหมครับ เนี่ยมันจะออกบางคนก็บอกโอ้จานยากเฮ้ย ง่ายจัง เฮ้ยมันมันยากนะแรกๆแต่ต่อมาเฮ้ยมันได้ บอกจำไว้เลยนะครับให้เราจับจุดไว้เลย ถ้าเรา ทำได้ที่เราสอนที่ครูสอนเข้าใจไหม แล้วเราได้เอามาฝึกหรือมาฝึกแล้วมันเกิดแนวเชื่อมแบบเนี้ยหลอมละลายที่ครูอธิบายอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าโอเคมัน happy เราดีใจอ่ะเราเข้าใจเฮ้ยมันทำอย่างนี้นะขั้นตอนนี้ ถ้าใครคิดอย่างอื่นเพื่ออะไรเนี่ยแน่นอนครับยังไงก็ทำไม่ได้ บางคนเป็นแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นเข้าใจ บางคนเป็นวันบางคนเป็นเดือน หลายเดือนกว่าจะเป็นโอเคนะครับลองฝึกลองทำดูที่ครูสอนอธิบายโอเคไหมครับลองฝึกลองทำดูนะครับ ขอบคุณมาก